อันนี้เป็นโซเกียวนะคะ โซเกียวที่แม่นันส่งไปเนี่ยจะเป็นแบบฟรีซไปนะคะ เพราะฉะนั้นตัว เอ่อ หลังจากเราแกะออกมาแล้วเนี่ย นะคะ เขาจะแข็งเลยนะคะ ตัวขนมเนี่ยจะแข็งเลยนะคะ นะคะ อันนี้จะแบนเพราะว่าเขาเป็นไส้หวานนะคะ อันนี้เป็นไส้เค็ม ทีเนี้ย แม่นันแนะนำอย่างนี้ เช้าเราจะทอดนะคะ เย็นเรานำออกจากช่องฟรีซทั้งแพ็คเลยนะคะ หรือจะทานกี่ชิ้นก็แล้วแต่ เอาออกมาตามจำนวนชิ้นที่เราต้องการ แล้วหาภาชนะใส่แล้วก็ไปถ่ายไว้ในช่องตู้เย็นช่องธรรมดา พอรุ่งเช้ามาเนี่ยก็พร้อมที่จะทอดได้เลยนะคะ พอเช้าเราจะทอดนะคะ เรานำขนมออกจากช่องธรรมดาปุ๊บ ให้ฉีกนะคะ ฉีกซองเลยนะคะ แล้วก็ นำขนมใส่ภาชนะไว้เลยนะคะ อย่าให้เขาติดกันนะคะ ฉีกออกมาให้หมดเลย สมมุติเราจะทอดที่ เอ่อ จำนวน สามชิ้น สมมติเราจะทอดที่สามชิ้น เราก็ฉีกออกมาเลยสามชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสามชิ้นนี้จะอยู่ในภาชนะแล้ว พอเราวอร์มกระทะหรือน้ำมันร้อนแล้วปุ๊บเนี่ย เรานำลงทอดได้เลยนะคะ อย่าคาไว้ในถุงจนกว่าเขาละลายหมดนะคะ เพราะว่าเขาจะคายน้ำมันออกมา เพราะว่าโซเกียวเนี่ยเรามีส่วนผสมน้ำมันที่ผสมอยู่กับแป้งอยู่ เมื่อไหร่ที่เขาคลายความเย็นออกเมื่อไหร่เนี่ย ตัวน้ำมันจะออกมาด้วยค่ะนะคะ วันนี้แม่นันจะทดลองทอดให้ที่ห้าชิ้น งั้นเราก็ฉีกออกมาเลยที่ห้าชิ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามา ทดลองกันว่า ใช้ไฟเท่าไหร่นะคะ โอเค เรานำตัวขนมลงวางในหม้อทอดเลยนะคะ วางเรียงเหมือนเดิม แม่นันจะทดลองไส้หวานด้วยว่า จะออกมาได้เหมือนกันไหม นะคะ แล้วเราก็นำเข้าเลยค่ะ ตั้งไฟหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากันนะคะ สิบห้านาทีแรก โอเคค่ะ ครบ สิบห้านาทีแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ว้าว ว้าว หน้าตาดีนะเนี่ย ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวแม่นันจะให้ดูอีกด้านหนึ่ง อันนี้คือด้านล่าง นะคะ เพราะว่า ไฟเขามาจากด้านบน แม่นันขอกลับ อีกสามนาที นะคะ เมื่อวานแม่นันก็ทดลองแล้ว เมื่อวานแม่นันทานไปเซตหนึ่งแล้วค่ะ นะคะ และรสชาติโอเคเลย เดี๋ยวแม่นันขอกลับ อีกสามนาที มาดูกันนะคะ ว้าว เดี๋ยวลองกลับด้านหน้าขึ้นมา สวยนะ ตัวชั้นเขาก็ยังอยู่นะคะ ตัวลายเขาก็ยังอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เพียงแต่ว่าลายเขาไม่ขึ้นเป็นชั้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 นฟูขึ้นมาเหมือนตอนเราทอดในน้ำมันนะคะ อันนี้เนี่ยเขายังเป็นลายอยู่ แต่ว่าเป็นลายในตัวแป้ง เห็นไหมคะ ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวแม่นันจะลองหั่นให้ดูด้วยว่าว่าเป็นยังไงเมื่อวานแม่ทำไปเซต แม่นันทำไปเซตหนึ่งแล้วก็เลยทราบว่ารสชาติโอเคเลย เพียงแต่เวลาทานแล้วเนี่ย มันจะออกเหมือน เหมือนพายมากกว่า เหมือนขนมปังกรอบๆมากกว่า ที่จะเหมือนกะหรี่พับ เพราะว่า เพราะว่าตัวชั้นเขาไม่ เขาไม่ตีขึ้นมา นี่ค่ะ ก็โอนะ แม่นันว่าโอนะ เห็นไหมคะ ก็ยังมีลายของเขาอยู่นะคะ แล้วก็ขอบสีกำลังได้เลย สีอาจจะ drop ลงจากการทอดด้วยน้ำมันนิดนึงนะคะ ลายไม่ขึ้นฟูเหมือนทอดด้วยน้ำมัน แต่ยังคงมีลายในตัวแป้งอยู่นะคะ ความกรอบ ความนุ่มในตัวไส้ในเนี่ย เดี๋ยวแม่นันจะหั่นให้ดูนะคะ โอเค อ่า อันนี้ไส้เผือกนะคะ เดี๋ยวกำลังชิม แม่นันชิมแล้วแม่นันว่าผ่าน เดี๋ยวให้สามีชิมให้ดู
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อืม
แป้งโอเคไหม
แป้งเหมือนกินขนมปัง
เหมือนกินพวกพับ
อืม
เหมือนพาย เหมือนพาย
อืมอืมใช่
ค่ะ ถ้าเรานำมาทอดแบบนี้ลักษณะ เอ่อ ของเนื้อ เนื้อแป้งอะค่ะ เขาจะไม่ฟู เหมือนเวลาเราทอดนะ เขาจะออกลักษณะของพาย กรอบๆมากกว่า แต่ตัวแป้งสุกแล้ว ตัวเนื้อข้างในสุกแล้ว อันนี้คือไส้เผือก ไส้เผือกถือว่าผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นแม่นันจะลองที่เวลานี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะมีเพียง เอ่อ ไส้เดียวที่อยากให้นานนิดนึงก็คือไส้ เอ่อ ไส้ไก่เจ เพราะว่ามีตัวมัน มีมันฝรั่งอยู่ในนั้น ซึ่งมันฝรั่งเนี่ย จะต้องใช้เวลาในการอบนานนิดนึงนะคะ ค่ะ ถือว่าผ่านค่ะ